สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำการโอนเงินพร้อมเพย์ด้วย KTB Netbank โดยจะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกให้คลิกที่ Google แล้ว search คำว่า ktbnetbank.com ถ้าของใครมีประวัติการค้นหาอยู่ตรงนี้ก็ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วให้คลิกที่เว็บไซต์ ktbnetbank.com ก็จะเข้าสู่หน้าล็อกอิน ถ้าต้องการให้เป็นมุมมองแบบเดสก์ท็อปก็ให้คลิกที่จุด 3 จุด แล้วคลิกที่คำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป1ครั้ง ก็จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้ กรอก Username และ Password ลงไป เสร็จแล้วกรอกรหัสตรงนี้ให้ถูกต้อง แล้วคลิกที่เข้าสู่ระบบ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ ให้คลิกที่โอนเงินเติมเงินพร้อมเพย์ตรงนี้คือบัญชีผู้โอน ให้คลิกตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ ข้อมูลก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วทำการโอนพร้อมเพย์ครั้งแรกยังไม่มีประวัติการทำรายการก็จะคลิกที่กรอกเลขพร้อมเพย์ผู้รับผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน ตรงนี้ให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของผู้รับโอนลงไป ตรงนี้คืออีเมลที่เราให้ไว้กับธนาคาร กรอกเบอร์มือถือของผู้รับโอนลงไป กรอกจำนวนเงินที่ต้องการโอน อันนี้เป็นเงินที่ได้จากการยกเลิกบัตรเดบิต จะสั่งถอนออกมาหมดเลย เสร็จแล้วคลิกที่ต่อไป ระบบจะส่งรหัส OTP มาให้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้กับธนาคาร ให้มาดูที่ SMS นำรหัส OTP มากรอกตรงนี้ เสร็จแล้วคลิกที่ยืนยัน ระบบก็จะแจ้งว่าทำการโอนสำเร็จแล้ว เมื่อทำธุรกรรมออนไลน์เสร็จแล้วให้คลิกตรงนี้เพื่อออก ก็จะกลับมาที่หน้าแรก และนี่ก็เป็นวิธีโอนเงินพร้อมเพย์ด้วย KTB Netbank ยังไงก็ลองไปทำกันดู และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ